ข้อความจากพระแม่เจ้า Mother God สวัสดีลูกๆที่รักของฉัน ฉันคือพระแม่เจ้า และวันนี้ฉันมีความสุขที่ได้เชื่อมต่อกับลูกๆที่รักของฉัน ฉันจะพูดถึงความท้าทายบางอย่าง ที่มนุษย์นั้นกำลังเผชิญอยู่บนโลกแม่กายา ขณะนี้มนุษยชาติกำลังเผชิญกับความยากลำบากในการก้าวไปข้างหน้าในฐานะเผ่าพันธุ์ และก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้นของแสงสว่าง สู่โลกใหม่แบบ5มิติ พวกคุณบางคนนั้นตื่นรู้เต็มที่แล้ว ขณะที่บางคนนั้นกำลังอยู่ระหว่างการตื่นรู้นั้น และหลายคนนั้นยังคงหลับไหลอยู่ภายใต้อิทธิพลของความมืด มนุษย์ที่ยังไม่ตื่นขึ้น พวกเขายังคงใช้ชีวิตแบบเรียบเฉย โดยไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับสิ่งรอบตัวที่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่รู้ถึงอัตลักษณ์หรือว่ารูปแบบจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง พวกเขาไม่รู้ว่าจิตวิญญาณของพวกเขานั้นมีแก่นแท้อันบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ภายในตัวของพวกเขาเอง มนุษย์ส่วนใหญ่ยังคงพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดในทุกวันไปวันๆ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์และด้านการหาเงิน ท่ามกลางความเป็นจริงอันจอมปลอม หรือว่าตามแบบแผนที่พวกเหล่าผู้ควบคุมโลกเชิงลบสร้างขึ้น ศูนย์กลางอยู่ที่การเผชิญปัญหาและการขาดบางสิ่งบางอย่าง จนกระทั่งชีวิตมนุษย์ของคุณนั้นสิ้นสุดลง แล้วก็วนกลับมาสู่โลกนี้อีกครั้ง ที่เพียงวนเวียนตายเกิด วนเวียนว่ายซ้ำซากอยู่แต่บนโลกใบนี้ไม่ไปไหน ดวงจิตวิญญาณทุกดวงบนโลกใบนี้นั้น ได้วนเวียนกลับชาติมาเกิดใหม่ บางคนบ้างก็ตายเกิดหลายครั้งจนเกินไป บางคนก็วนเกิดมาหลายครั้งแล้ว ดวงจิตวิญญาณที่มีอายุน้อยกว่า ก็มีประสบการณ์ที่น้อยกว่า พวกเขาจึงยังคงเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ผู้แทนราษฎรที่ได้รับการเลือกตั้ง จะมองหาแต่ผลประโยชน์สูงสุดของมนุษย์ทุกคน แต่มันช่างน่าเศร้า ที่ความจริงนั้นมันไม่เป็นเช่นนั้น มันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เหล่าผู้นำและนักการเมืองส่วนใหญ่ทั่วโลก พวกเขาต่างสนใจแต่ตัวเองและเงินทอง และพวกเขามักจะนำความมืดมนมาสู่โลกใบนี้ ดวงจิตวิญญาณที่อายุน้อยส่วนใหญ่นั้น มุ่งเน้นไปที่การใช้ชีวิตแบบมนุษย์โดยทั่วไป พวกเขารักเงินทองและวัตถุสิ่งของภายนอกกาย พวกเขาจึงมักจะใช้ชีวิตโดยอาศัยอีโก้หรือว่าอัตตา แล้วก็มีจิตใจแบบมนุษย์ และความก้าวหน้าทางด้านจิตวิญญาณจึงไม่ได้อยู่ในลำดับความสำคัญสูงสุดของพวกเขา นอกจากนี้พวกเขายังคงสับสนว่าทำไมการปรากฏตัวในโลกมิติที่3แบบ3มิตินี้จึงมีชีวิตที่ยากลำบากและไร้ประโยชน์เช่นนี้ ส่วนใหญ่แล้วการเดินทางของพวกเขานั้นเป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้ เพราะว่ามันมีอุปสรรคมากมายที่พวกเขานั้นต้องเอาชนะให้ได้ตลอดชีวิต พวกเขาจะยังคงเติบโตและเรียนรู้ชีวิตต่อไป และจนถึงตอนนี้พวกเขาเลยยังไม่พร้อมที่จะก้าวไปสู่มิติที่5หรือว่ามิติที่สูงกว่า จิตวิญญาณที่ตื่นรู้แล้วนั้นจึงมีบุคลิกที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นอิสระ ดำเนินชีวิตส่วนใหญ่ผ่านจิตวิญญาณของพวกเขา ผู้ซึ่งไม่ปฏิบัติตามระบบของโลกและปฏิเสธกฎเกณฑ์ที่ตั้งขึ้นในระบบโลกเก่าที่เต็มไปด้วยกลวิธีที่หลอกลวงที่พวกเหล่าจิตวิญญาณมืดหรือว่า Dark Entities คิดขึ้น พวกเขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะกลับไปยังจักรวาลกลับไปยังกาแล็กซี่และระบบดวงดาวหรือว่าดาวเคราะห์ต่างๆที่พวกเขานั้นจากมา ชีวิตบนโลกสำหรับพวกเขานั้นน่าเบื่อหน่าย และมันก็ไม่สะท้อนถึงตัวตนที่แท้จริงภายในหรือว่าความเป็นจิตวิญญาณของพวกเขาในฐานะจิตวิญญาณขั้นสูง เงินทองและวัตถุนิยมพวกเขาแทบไม่สนใจสำหรับพวกเขาเลย พวกเขากลับให้คุณค่ากับสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าในชีวิตเช่น พวกเขาให้คุณค่ากับความรักความจริงแสงสว่าง ความคิดสร้างสรรค์ การทำงานของจักรวาลอาณาจักรสัตว์ อาณาจักรของธรรมชาติ ซึ่งมักจะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณภายในตัวตนของพวกเขา พวกเขามักใช้เวลาหลายแสนหรือว่าหลายล้านปีในการโดนถูกบังคับให้กลับชาติมาเกิดใหม่บนโลกแม่กายาแห่งนี้ เพราะว่าโลกกายาแห่งนี้นั้นมีเครื่องจักรแห่งการกลับชาติมาเกิด ซึ่งตอนนี้นั้นเครื่องจักรนี้ได้ถูกทำลายโดยกองบัญชาการของแอสทาแล้ว และภารกิจของพวกเขาที่นี่ก็คือการช่วยเหลือผู้คนบนโลกใบนี้ให้ก้าวหน้าในฐานะเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปสู่โลกแห่งความจริงที่ดีกว่า ที่ซึ่งมีสันติภาพความสามัคคีความอุดมสมบูรณ์และเพื่อความอุดมสมบูรณ์พร้อมและการรับใช้ผู้อื่น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดำเนินอยู่ตลอดเวลาในชีวิต ไม่ใช่ความรุนแรงหรือว่าการกดขี่ ไม่ใช่การทำลายล้างหรือว่าความกลัวและความว่างเปล่า โดยไม่มีจุดหมายที่แท้จริงในการแข่งขันกันอย่างต่อเนื่องและการชำระหนี้ ลูกๆที่รักของฉัน ภารกิจอาสาสมัคร หรือว่าจิตอาสาของพวกเธอนั้นกำลังจะสิ้นสุดลง และเมื่อเวลาเอื้ออำนวยเหล่าจิตวิญญาณขั้นสูงเหล่านี้จะกลับคืนสู่ครอบครัวและการดำรงอยู่ของพวกเธอในกาแล็กติก ประสบการณ์บนโลกนี้จะกลายเป็นเพียงความทรงจำอันเลือนลางของการฝันร้าย จิตวิญญาณเหล่านี้ได้ช่วยเหลือผู้อื่นให้มองเห็นความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว และก็พยายามนำทางมนุษยชาติให้กลับคืนสู่ตัวตนที่แท้จริงหรือว่าจิตวิญญาณดั้งเดิม เพื่อเป็นภาชนะสำหรับความรักและแสงสว่างแห่งการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ใช่การแบ่งแยกจากความเกลียดชัง ความโกรธและการมองหน้ากันและกันเป็นศัตรู เหล่าแสงสว่างแห่งกาแล็กติก เหล่าเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ เหล่าปรมาจารย์สวรรค์ เหล่าเทวทูต และตัวของฉันเอง พระมารดาแห่งพระเจ้ากำลังส่งความรักและแสงสว่างในทุกวัน เพื่อช่วยเพิ่มพลังของการสั่นสะเทือนสูงบนผืนผิวโลกของแม่กายา เพื่อช่วยรวมมนุษยชาติให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และเพื่อให้พวกเขานั้นได้เห็นอีกครั้งในที่สุดว่าพวกเขานั้นคือใคร พวกเขาคือพี่น้องที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดเวลา โดยปราศจากความเห็นแก่ตัวและแบ่งปันซึ่งกันและกัน มันจึงไม่ใช่อย่างที่กลุ่มมืดนั้นต้องการให้พวกเขานั้นแยกจากกัน แตกแยกกันหรือว่าโดดเดี่ยว ไม่ไว้วางใจกัน แล้วก็ต่อสู้กันในความแตกต่าง ซึ่งมันไม่สำคัญเลย โปรดเริ่มแสดงความรักและความเมตตา ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม มันจะช่วยเพิ่มความถี่ของคุณนั้นให้สูงขึ้น ช่วยยกระดับจิตวิญญาณของผู้อื่นและสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นได้ ความคิดเชิงลบเป็นเพียงอารมณ์ และมันไม่เป็นผลดีกับคุณ และมันสามารถแทนที่ได้ด้วยการไม่ยึดติดกับมันและปล่อยมันไป เหมือนกับสายลมที่พัดผ่านไป การทำเช่นนี้นั้นมันจะง่ายขึ้นมาก หากว่าคุณนั้นเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณและจิตสำนึกแห่งแสงสว่างสากลจักรวาลของคุณอีกครั้ง ผ่านการทำสมาธิแบบเงียบๆทุกวัน ซึ่งความคิดและอารมณ์เชิงลบนั้นจะถูกประมวลผลและแทนที่ด้วยความสงบภายใน โอบล้อมด้วยความรักและแสงสว่าง หากมนุษยชาตินั้นร่วมกันให้อภัยซึ่งกันและกันมากขึ้นสำหรับการตัดสินใจ ความผิดพลาดสำหรับการกระทำและอื่นๆ มันสามารถช่วยยกระดับการสั่นสะเทือนสูงไปทั่วโลกได้ทันที การยึดติดกับความโกรธหรือว่าความเกลียดชังภายใน แม้จะรู้สึกว่ามันถูกต้องแล้ว แต่ว่ามันก็จะยิ่งนำพาความโกรธหรือว่าความเกลียดชังเหล่านั้น ออกมาสู่ภายนอกในอนาคตได้ แต่มันจะไปทำลายความสงบสุขภายในของคุณอย่างรวดเร็ว แล้วก็มันจะทำลายบรรยากาศและร่างกายของคุณด้วยพลังงานด้านลบ การแทรกแซงจากสวรรค์หรือว่าพระเจ้าเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อช่วยชำระล้างและขจัดพลังงานด้านมืดที่ฝังลึกอยู่เข้าไปในโลกแม่กายา ซึ่งพลังงานด้านลบที่สะสมมาเป็นเวลานานเพื่อที่จะคลี่คลายเส้นทางของมนุษยชาติในกระบวนการของการเลื่อนมิติ หรือว่าการ extension เหล่าผู้ควบคุมโลกด้านมืดพวกเขายินดีเสมอที่จะวางแต่อุปสรรคมากมายไว้ขวางทางสู่อิสรภาพของคุณ ถึงเวลาแล้วที่คุณนั้นจะหยุดเชื่อข้อมูลเท็จ และก็หยุดติดตามสิ่งที่เป็นลบ ในอนาคตนั้นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกจะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในโลกนี้ และความมืดนั้นจะไม่สามารถหยุดยั้งพวกมันได้ โลกความเป็นจริงแบบสามมิตินี้ได้มาถึงขีดจำกัดแล้วจนถึงจุดที่การเปลี่ยนแปลงนั้นจำเป็นต้องเกิดขึ้น โปรดแสดงความรักและความกตัญญูต่อกันและกันทุกวัน และคุณจะประหลาดใจว่าสิ่งต่างๆนั้นจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นด้วยบรรยากาศแห่งความรัก ซึ่งมันจะมีผลในการเยียวยามนุษยชาติ นอกจากนี้ความเข้มข้นของความรักจะเพิ่มความตระหนักรู้ในตัวของผู้อื่น ซึ่งจะเริ่มมองเห็นมันมากขึ้นและตั้งคำถามกับสภาพแวดล้อมของตนเอง หลายคนบนโลกใบนี้นั้นถูกห้อมล้อมด้วยความจริงอันเป็นเท็จของเมทริกซ์แบบสามมิติมาเป็นเวลานาน ซึ่งมันจงใจทำให้สังคมมนุษย์บนโลกตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายและความหวาดกลัว ไม่มีสิ่งใดหรือว่าใครนั้นหยุดยั้ง ในอนาคตอันใกล้นี้ พระเจ้าจะทรงทำให้แผนการของพระองค์สำเร็จลุล่วงไปจนสุดทุกรายละเอียด คนรวยที่เป็นคนมืดจะสูญเสียทรัพย์สมบัติที่พวกเขานั้นขโมยมาจากประชากรมนุษย์ พวกเขาจะถูกพรากจากโลกนี้ ถูกพรากจากจิตวิญญาณ และจะถูกขังอยู่ในฟองสบู่ ซึ่งพวกเขานั้นจะใช้เวลาทบทวนความชั่วร้ายทั้งหมดที่พวกเขาเคยทำกับผู้อื่น ในช่วงชีวิตของพวกเขาที่นั่น เพื่อเป็นการลงโทษสำหรับอาชญากรรมที่พวกเขานั้นทำต่อมนุษยชาติ เหล่าจิตวิญญาณมืดและสมุนของพวกเขาก็เช่นกัน ลูกๆที่รักของฉัน พวกคุณทุกคนมีพลังภายในตัวเองมากพอที่จะเปลี่ยนประสบการณ์เชิงลบทั้งหมดในชีวิตของพวกคุณ แล้วก็เปลี่ยนประสบการณ์ในโลกนี้ให้เป็นเชิงบวก โปรดจำไว้ว่าไม่มีสิ่งใดคงเดิมในจักรวาลตลอดไป ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มนุษย์ทุกคนเชื่อมต่อกับพลังที่มองไม่เห็นและพลังแห่งจิตสำนึกแห่งแสงสากลจักรวาลซึ่งทำให้ทุกสิ่งมีชีวิตก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องในทิศทางบวกของความรักและแสงสว่าง โลกของคุณคุณได้เห็นปรากฏการณ์แสงออโรราแห่งแสงใต้ที่งดงามในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เหตุการณ์นี้นั้นเกิดขึ้นเมื่อแรงสั่นสะเทือนของแสงมารวมตัวกันในพื้นที่ทำให้มนุษย์นั้นมองเห็นมิติที่สูงขึ้นเล็กน้อย ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆมากมายที่เต็มไปด้วยสีสันที่สดใสกว่าโลกได้ปรากฏขึ้นทั่วจักรวาล จงจำไว้ว่าคุณนั้นพกแสงสว่างไว้ในจิตวิญญาณ ความรักเป็นของขวัญอันงดงามจากจักรวาลเพื่อให้จิตวิญญาณได้แสดงออกซึ่งกันและกัน และได้แสดงออกถึงกันและกันอย่างอิสระในทุกแง่ทุกมุมของชีวิต ความรักสร้างช่วงเวลาและก็สร้างความทรงจำอันงดงามซึ่งไม่มีสิ่งใดเทียบได้ อย่าลืมที่จะเป็นภาชนะของความรัก ซึ่งส่องสว่างดวงตาที่เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มในหัวใจ ขอบคุณทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กติก โปรดขอให้ลูกๆที่รักได้รับความรักและพรอันสูงสุดจากฉัน เราทุกคนเชื่อมโยงถึงกันผ่านแสงสว่างและไม่มีสิ่งใดแยกจากกัน การแตกแยกหรือว่าการแยกจากกันนั้นมันเป็นเพียงภาพลวงตาที่ถูกพวกเหล่ากลุ่มมืดนำเสนออยู่ตลอดเวลา คุณเพียงแค่ต้องขยายความตระหนักรู้และปรับจิตสำนึกของคุณให้สูงขึ้นไปสู่ความจริงที่เป็นแสงสว่างและความรักที่มากขึ้น เพื่อมองเห็นสิ่งนี้อย่างชัดเจนโดยปราศจากข้อสงสัยใดๆจากพระแม่เจ้า Mother God ผ่านเอเรนาเวลาเกรส ทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กติก Galactic Light Frogs โดย Boos Day